สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่เลเบนซูโรกานะครับประกันหลังทีมชาติอิรักพูดถึงก่อนเกมชี้ชะตากับทีมชาติไทยความเคลื่อนไหวก่อนเกมนะครับมาซาดะอิชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยป้องกันแชมป์ฟุตบอลคิงคัพ สองพันห้า ณ สนามกลีบบัวจังหวัดกาญจนบุรีสี่ทีมเข้าร่วมฟาดแข้งประกอบไปด้วยไทยเจ้าภาพอิรักฟิจิและฮ่องกงโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยมีคิวลงสนามรอบชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติอิรักท็อป ห้าสิบแปด ของโลกวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทย สองทุ่มตรงเลบินซูลิก้านะครับประกันหลังทีมชาติอิรักพูดถึงก่อนเกมชี้ชะตากับทีมชาติไทย โดยระบุว่า พวกข้าหวังว่าในวันนี้เราจะลงสนามไปเพื่อคว้าชัยชนะและจะทำได้ดีทั้งสองครึ่งของเกมการแข่งขันนี่คือการเตรียมความพร้อมสำหรับโปรแกรมในเดือนตุลาคมแน่นอนว่าเราพร้อมที่จะเอาชนะเกมนี้และแสดงฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าออกมา ถือเป็นเรื่องที่ดีที่ได้มาเก็บตัวกับทีมชาติอิรักพวกเรากำลังมองไปถึงฟีฟ่าเดย์ในเดือนตุลาคมที่ต้องเจอกับอินโดนีเซียในเกมแรกและมีเวลาแค่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงในการเจอกับซาอุดิอาระเบียเราจะต้องเรียนรู้กับมีเวลาพักที่น้อยก็จะได้เรียนรู้จากทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้หวังว่าพวกเราจะมีความสุขกับเกมในวันนี้และเป็นเกมที่ดีสำหรับทั้งสองฝ่ายฝากแฟนบอลทั้งที่สนามและทางบ้านพวกเราจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อให้ทุกคนมีความสุข เปิดผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมก่อนเกมทีมชาติไทยชุดใหญ่ปะทะทีมชาติอิรัก ความเคลื่อนไหวก่อนเกมนะครับมาซาอิชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ป้องกันแชมป์ศึกฟุตบอลคิงคัพ สองพันสิบห้า ณ สนามกลีบบัวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สี่ทีมเข้าร่วมฟาดแข้งประกอบไปด้วยไทยเจ้าภาพอิรักฟิจิและฮ่องกง โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับมีคิวลงสนามรอบชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติอิรักท็อป ห้าสิบแปด ของโลกวันที่ เจ็ด กันยายนตามเวลาประเทศไทย สองทุ่มตรง เปิดผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมก่อนเกมทีมชาติไทยชุดใหญ่ปะทะทีมชาติอิรัก ผลงานห้านัดหลังสุด ทีมชาติไทยมีดังนี้ ไทยชนะฟิจิ สามศูนย์ ศึกคิงคัพ ไทยแพ้เติร์กเมนิสถานศึกคัดเอเชียไทยชนะอินเดีย สองศูนย์ อุ่นเครื่องไทยชนะศรีลังกา หนึ่งศูนย์ คัดเอเชียครับ ไทยชนะอัฟกานิสถาน สองศูนย์ อุ่นเครื่อง ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของทีมชาติอิรัก อิรักชนะฮ่องกง สองหนึ่ง ศึกคิงคัพ อิรักแพ้จอร์แดน หนึ่งศูนย์ คัดบอลโลกอิรักแพ้เกาหลีใต้ สองศูนย์ คัดบอลโลก อิรักแพ้ปาเลสไตน์ สองหนึ่ง คัดบอลโลก อิรักเสมอคูเวต สองสอง คัดบอลโลก โดยปัจจุบันทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราภายใต้การนำทัพของมาซาดะอิชิอิรั้งอันดับที่ หนึ่งร้อยสอง ของโลกส่วนทีมชาติอิรักรั้งอันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลกนะครับ กุนซืออิรักพูดถึงไทยก่อนแมตช์ชี้ชะตาแชมป์ความเคลื่อนไหวก่อนเกมนะครับที่ทีมชาติไทยจะลงสนามในวันนี้พบกับทีมชาติอิรักในศึกคิงคัพนัดชิงชนะเลิศนะครับปี สองพันสิบห้า ที่สนามกลีบบัวจังหวัดกาญจนบุรี ที่มีสี่ทีมเข้าร่วมฟาดแข้งประกอบด้วยไทยเจ้าภาพอิรักฟิจิและฮ่องกงโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยมีคิวลงสนามรอบชิงเลิศพบกับทีมชาติอิรักท็อป ห้าสิบแปด ของโลกวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทย สองทุ่มตรง เกรแฮมอาโนนะครับผู้ฝึกสอนทีมชาติอิรักพูดถึงก่อนเกมชี้ชะตากับทีมชาติไทยระบุว่า ขอขอบคุณสำหรับโอกาสในการมาที่นี่อีกครั้งเป้าหมายของเราตั้งแต่แรกก็คือการได้เล่นสองเกมคุณภาพในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้การได้เจอกับทีมชาติไทยก็ถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราในการเตรียมความพร้อมที่จะเจอกับอินโดนีเซียในศึกบอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงเดือนตุลาคมทีมชาติไทยก็เป็นทีมที่ดี และโซนเดียวกันกับอินโดนีเซียและมี ranking ที่สูงกว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกและเราพร้อมสำหรับเกมในวันนี้แล้วสำหรับทีมจากเกมแรกเราใช้อีกชุดลงสนาม แต่คนที่เหลือก็พร้อมเต็มที่เราต้องมองไปถึงช่วงเวลาอีกประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อให้พร้อมที่สุดในศึกฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคม ครั้งนี้เราต้องการส่งนักเตะบางคนลงไปเล่นบ้างเพื่อเป็นการทดสอบนักเตะใหม่บางคนในทีมของเรา สถิติไม่เคยโกหกเรามีเพียงโอกาสยิงมากถึง ยี่สิบสี่ ครั้งในเกมที่พบกับฮ่องกงซึ่งเกมที่ผ่านมาเรามีเรื่องของสภาพจิตใจที่เราแสดงเห็นว่าเราโดนนำก่อน หนึ่งศูนย์ ก็จริงแต่นักเตะแสดงออกมาได้น่าประทับใจเกมนี้เป็นเกมใหญ่สภาพจิตใจก็อาจจะแตกต่างออกไปเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเกมล่าสุดเราโดนนำไปก่อนแต่ตีเสมอได้ในเวลาแค่สองนาทีและครองเกมจนจบเกมในเกมกับไทยในวันพรุ่งนี้จะเป็นโอกาสที่เราจะได้ทดสอบเกมรุกของทีมซึ่งพวกเรามีทักษะเทคนิคที่ดีการมีสิ่งนี้ มันไม่เพียงพอต้องใช้ให้ถูกต้องแน่นอนว่าจิตใจของทีมคือทุกอย่าง Head to Head นะครับทัพช้างศึกทีมชาติไทยปะทะทีมชาติอิรักความเคลื่อนไหวก่อนเกมนะครับที่ทีมชาติไทยจะลงสนามทำศึกนัดชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลคิงคัพ สองพันยี่สิบห้า ที่จังหวัดกาญจนบุรีที่สนามกลีบบัวโดยทีมชาติไทยของเราลงเล่นในค่ำคืนนี้วันที่ เจ็ด กันยายนตามเวลาประเทศไทย สองทุ่มตรงวันนี้มาเปิดสถิติพบกันหน่อยระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอิรักห้าครั้งหลังสุดก็ปรากฏว่าทีมชาติไทยแพ้สามเสมอสองยังไม่เคยชนะอิรักเลยนะฮะไทยเสมออิรัก สองสอง ในรายการคิงคัพเมื่อครั้งที่แล้วนะครับโดยอิรักชนะจุดโทษไป ห้าสี่ ไทยแพ้อิรัก สองหนึ่ง นะครับในการคัดบอลโลกไทยบุกไปเยือนและแพ้อิรักนะครับที่ประเทศอิรัก สี่ศูนย์ ในศึกคัดบอลโลกอิรักเปิดบ้านเสมอกับไทย สองสอง คัดบอลโลกและไทยเปิดบ้านเสมอกับอิรัก สองสอง ในศึกคัดบอลโลกก็บทสรุปยังไม่เคยชนะเลยห้าเกมหลังสุดนะครับ ก็แพ้ไปถึงสามเกมเสมอสองเกมนะฮะแสดงว่า ไม่ใช่งานง่ายแล้วนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลทีมชาติไทยพบอิรักวันที่เจ็ดกันยายนช้างศึกหวังล้างอาถรรพ์คิงคัพคิงคัพสองพันยี่สิบห้ารอบชิงนะครับทีมชาติไทยดวลอิรักวันที่เจ็ดกันยายนตามเวลาประเทศไทยสองทุ่มตรงนะครับ ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี เอช ดี สามสิบสอง บี จี Sport ทู Vision Now ช้างศึกหวังคว้าแชมป์สองสมัยติดล้างสถิติไม่ชนะอิรักสิบเจ็ดปี เราเริ่มต้นกันที่ทีมชาติไทยของเรานะครับอันดับที่หนึ่งร้อยสองของโลกภายใต้การคุมทีมของมาซาดะอิชิอิ เกมรอบรองชนะเลิศเอาชนะทีมชาติฟิจิไปได้ สามศูนย์ นะครับความพร้อมของทีมค่อนข้างดีนักเตะสมบูรณ์นะครับด้วยเป้าหมายคือปลดล็อกชัยชนะเหนืออิรักรอบหกนั้นให้ได้หลังจากห้าเกมก่อนหน้านี้ไม่เคยชนะเลยซึ่งสุดท้ายต้องย้อนกลับไปในปี สองพันแปด หรือ สิบเจ็ด ปีก่อนที่อุ่นเครื่องชนะอิรัก สองหนึ่ง นะฮะ เกมนี้นะครับโค้ชชาวญี่ปุ่นมาซาดะอิชิอิพร้อมจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามแน่นอนคาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางตำแหน่ง นักเตะอย่างสุภชัยใจเด็ดนิโคลัสมิโกสันสุภโชคสารชาติเกมนี้มีโอกาสพร้อมกลับมาประจำการออกสตาร์ทเป็นตัวจริง สำหรับสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามประกอบไปด้วยปฏิวัติคำไหมผู้รักษาประตูสุพรรณทองสงฆ์ณัฐพงษ์สายริยาสุพนันท์บุริรัตน์นิโคลัสมิโกสันพิรดลฉ่ำรัศมีเบนจามินเจมส์เดวิด สุภโชคสารชาติธีรศักดิ์เผยวิมายปรเมศวร์อาวิไลและสุภชัยใจเด็ด ตอนนั้นทีมชาติอิรักทีมที่อันดับห้าสิบแปดของโลก ภายใต้การคุมทีมของเกรแฮมอาโนรอบรองชนะเลิศเอาชนะทีมชาติฮ่องกง สองหนึ่ง ความพร้อมเกมนี้สิงโตแห่งโมเสโปติเมีย ที่ได้มีการแก้ไขปัญหาการจบสกอร์มาแล้วหลังจากเกมแรกมีโอกาสถึงยี่สิบสี่ครั้งแต่เปลี่ยนเป็นประตูได้แค่สองลูกเท่านั้นสำหรับฟุตบอลคิงคัพสองพันห้าถือว่าเป็นการแข่งขันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีเงินรางวัลสำหรับทีมชนะเลิศโดยทีมที่ได้แชมป์จะได้รับเงินรางวัลจำนวนสองล้านบาทและทีมที่ได้อันดับสองหรือรองแชมป์จะได้รับเงินรางวัลจำนวนหนึ่งล้านบาท ความน่าจะเป็นของเกมนะครับต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยค่อนข้างเป็นรองอันดับโลกห่างจากอิรักถึงสี่สิบสี่อันดับสิ่งที่ต้องระวังคือเกมรับเพราะนักเตะอิรักมีรูปร่างที่สูงใหญ่และมีความคล่องสูงนอกจากนี้การจบสกอร์ยังเป็นปัญหาของช้างศึกต้องมารอดูกันว่าจะปรับดีขึ้นกว่าแมตช์แรกหรือไม่ เกมนี้งานหนักมากนะครับโอกาสชนะจึงมีน้อยเชื่อว่าพลังแฟนบอลน่าจะช่วยเป็นแรงผลักดันให้ทีมชาติไทยได้ฟันธงช้างศึกสู้เต็มร้อยผลการแข่งขันที่คาดเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ นี่คือสรุปข่าวบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่เจ็ดกันยายนนะครับ